สวัสดีจ้าพี่น้องมาเจอกันกับเจ้แดงเยอรมันอีกแล้วเนาะจ้า มื้อนี้เจ้แดงก็สิพามากินตำซั่วจ้าตำซั่วขนมจีนเนาะ <laughs> ตำไส้แตงเนาะจ้ะ ตำใส่แตงแซ่บๆพี่น้องแดดกะซ่องพี่น้อง แดดแห้งแห้งมื้อนี้ ของแก้มมื้อนี้บ่มีผัก มีตาแคบหมูนี่แหละจ้า <laughs> กินให้มันอ้วนตายไปเลยเนาะจ้ะ <laughs> มาพี่น้องมา มาแซ่บๆนำกันเลยจ้า สวยมันเลยพี่น้อง เบิ่งสีสันเนี่ยพี่น้องเอ้ย ใส่พี่น้องเบิ่งสีสัน แดงจึ้งครึ่งอยู่เบิ่ง คุณ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องมื้อนี้ สีสันมันแดงดีคักจ้ะ มาเด้อมาเด้อ เฮ็ดงานเมื่อยๆแล้วก็มากินพี่น้อง แนวกินกับ <laughs> กินแตาเส้นล่ะเจ้แดงตอนนี้เนาะจ้ะ มาจ้าแซ่บๆนำกัน กินกับแคบหมูก็แซ่บๆจ้ะ โอ้เผ็ดอยู่เด้นี่ ใส่แตงสองหน่วยพุ่นล่ะพี่น้อง แตงในสวนสิกินบ่ทันน่ะเอามาตำ โอ้ เผ็ดอยู่พี่น้องเบิ่งสีโลด เบิ่งสีสันโลดจ้ะ น้ำแดงๆพูดล่ะ พูดล่ะ แคบหมูติดมัน เพิ่มไขมัน <laughs> กินแบบแดดส่องหน้าต่างพี่น้อง ลงไปกินข้างล่างบ่ได้จ้ะ เขาเจ้ากำลังเฮ็ดถนนเสียงดังเนาะจ้ะเนาะ มาเมารถเนี่ยกินเซาเลยพี่น้อง เจ้แดงไปซื้อของร้านไทยมาจ้ะ เมารถ ร้านอยู่ไกล ไปซื้อของแต่ละเที่ยก็ตุนไว้เลยจ้ะ ซื้อมาคักมาแน่ อาศัยไปกับน้องคนไทยเขาเนาะจ้ะ โอ้ย เผ็ดพี่น้องเอ้ย บาดนี้ คักบ่ วินรถหายบัดนี้ล่ะ แซ่บแซ่บกินใส่กันพี่น้อง หนังมันแข็ง ไผแข้วบ่ดีกินบ่ได้เด้อจ้ะนี่ โอ้ เผ็ดคักแท้บัดนี้ สังเกตเบิ่งน้ำด้วยพี่น้อง แดงจึ่งครึ่งด้วย <laughs> โอ้ย <coughs> ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดเด้บาดนี่พี่น้องเอ้ย มีหมู่กินคือสิซี้ดซ้าดคักเนาะจ้ะเนาะ เจ้แดงใส่มือหยิบบ่ได้เด้อจ้ะ ใส่มือหยิบแล้วมือมันแสบเนาะจ้ะ แสบนำเล็บนำหยังสิจ้ะ แสบแล้วมันทรมานเจ้าของ ถ้าว่ากินมือมันก็แสบก็แสบอยู่เนาะจ้ะ แต่เจ้แดงกินกับมือกินเอามือหยิบนี่บ่ได้ ทำความสะอาดหลายมือมันบางเนาะจ้ะ หยิบแล้วแสบออกฮ้อนทรมาน ทรมานเล็บเจ้าของ กินซ้อนก็แซ่บคือเก่าล่ะเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเผ็ดพี่น้อง มีแนวแก้เผ็ดอยู่จ้ะ ต้มข้าวโพดได้ ไปมากินแก้เผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเด้บัดนี้ จะหยุดก็หยุดไม่ได้ เพราะมันแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ จานนี้ไงสิหมดแล้วจ้า อยากมีหมู่กินเด้จังสิ เนาะ ญาติกันกินน่ะแซ่บคักเนาะพี่น้องเนาะ อยากมีคนมาญาติกินเด้ มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บหลาย โอ้ย <coughs> เผ็ดกะเผ็ด เฮ้ย โอ้ย แซ่บพี่น้อง นัว อันนี้ซื้อเอาจ้ะ เจ๊แดงบ่ได้ทอด มื้อหลังค่อยสิทอดเอา มื้อนี้ไปร้านไทยเห็นก็เลยซื้อมาเลย ซื้อสำเร็จมาเลย ถ้าเจ๊แดงทอดเอามันสิหนังพองๆ ดอกจ้ะ พองดี กากหมูหมดถ้วยแล้วพี่น้อง กากหมู <laughs> แคบหมู <laughs> เผ็ดแล้วพี่น้อง ไปกินแนวแก้เผ็ดอยู่บัดนี้ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ มาเจอกันกับเจ๊แดงคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ ว่าคลิปหน้าเจ๊แดงสิพามากินอีหยังอีกเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า